สวัสดีครับ พี่น้องที่รักยิ่งในพระเยซูคริสต์นะครับ เป็นเวลาที่ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าร่วมกับผมในเช้านี้นะครับ ครั้งที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้ผ่านชีวิตของนางนาโอมี ซึ่งแน่นอนว่าเธอนั้นได้ตอบสนองพระเจ้าด้วยท่าทีที่ขมขื่นและไม่ถูกต้องต่อภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับ เราจึงเห็นว่าพระเจ้าไม่สามารถที่จะยกชูและอวยพรชีวิตของนาโอมีได้ และใจที่ขมขื่นนั้นไม่เพียงแค่มีผลต่อตนเองเท่านั้น แต่ยังมีผลที่รุนแรงไปสู่คนรอบๆตัวไปสู่คนรุ่นต่อๆไปด้วย เช้านี้พระวจนะของพระเจ้าได้พูดกับเราถึงการเปลี่ยนเพศภัยให้กลายเป็นพระพร พี่น้องบางครั้งเพศภัย อาจจะบั่นทอนและทำร้ายบางคนได้ แต่บางครั้งเพศภัยที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้การยกชูของพระเจ้ามาถึงชีวิตของบางคนได้เช่นเดียวกัน เขาได้เปลี่ยนแปลงเพศภัยเหล่านั้นให้กลายเป็นโอกาสของพระเจ้าที่จะยกชูเขาและก็พงพันธุ์ของเขาขึ้น วันนี้ท่านและข้าพเจ้า นะครับเราเป็นคนของพระเจ้า และผมเชื่อว่าพี่น้องเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเพศภัยที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราให้กลายเป็นพระพรนะครับ มีโอกาสได้มาดูในพระธรรมนางรูธบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองถึงสิบแปด นางรูธบทที่หนึ่งข้อสิบสองถึงสิบแปดนะครับ ต่อเนื่อง ลูกของแม่เอ๋ยกลับไปเสียเถอะ กลับไปตามทางของเจ้า แม่แก่เกินไปที่จะมีสามีแล้ว หากแม่จะว่าแม่ยังมีความหวังอยู่ ถ้าแม่จะมีสามีคืนวันนี้และมีบุตรชาย แล้วเจ้าจะรออยู่จนบุตรชายนั้นเติบโตได้หรือ เจ้าจะอดใจไม่แต่งงานหรือ อย่าเลยลูกของแม่เอ๋ยแม่มีความขมขื่นมากเพราะเห็นแก่เจ้า ที่มหัตถ์ของพระเจ้าได้กระทำแก่แม่ถึงเพียงนี้ แล้วต่างก็ส่งเสียงร้องไห้อีก โอปาจูบลาแม่ผัว แต่รูธยังเกาะแม่ผัวอยู่ นาโอมีจึงพูดว่า ดูซิพี่สะใภ้ของเจ้ากลับไปหาชนชาติของเขาและหาพระของเขาแล้ว จงกลับไปตามพี่สะใภ้ของเจ้าเถิด แต่รูธตอบว่า ขอแม่อย่าวิงวอนให้ฉันจากแม่หรือเลิกลาติดตามแม่ไปเลย เพราะแม่จะไปไหนฉันจะไปด้วย และแม่จะอาศัยอยู่ที่ไหนฉันจะอยู่ที่นั่นด้วย ญาติของแม่จะเป็นญาติของฉัน และพระเจ้าของแม่ก็จะเป็นพระเจ้าของฉัน แม่ตายที่ไหนฉันจะตายที่นั่น และขอให้ฝังฉันไว้ที่นั่นด้วย ถ้ามีอะไรมาพรากฉันจากแม่ นอกจากความตายก็ขอพระเจ้าทรงลงโทษฉัน และให้หนักยิ่ง เมื่อนาโอมีเห็นว่ารูธตั้งใจอย่างจะไปด้วยจริงๆแล้วนางก็ไม่พูดอะไรอีก ให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ พระเจ้าขอพระองค์ทรงพูดกับเราทั้งหลายในเช้าวันใหม่นี้ เพื่อข้าพระองค์จะจำเริญขึ้นในความรักของพระองค์ และสอนข้าพระองค์ที่จะดำเนินชีวิตตอบสนองต่อสถานการณ์รอบตัว ด้วยแบบตามแบบอย่างคนของพระเจ้า ที่เราจะแปลเปลี่ยนปัญหาและเพศภัยให้กลายเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ และผลักดันชีวิตของเราให้สูงยิ่งขึ้น ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูเจ้า เอเมน ครั้งหนึ่งในห้องขังเมืองโคโลนประเทศเยอรมันครับมีนักโทษที่ถูกจับเพราะว่าการถูกข่มเหงความเชื่อ ในสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับแล้วก็มีคนไปพบข้อความที่เขียนไว้ที่ผนังกำแพงห้องขังในคุก ข้อความเขียนเอาไว้บอกว่าข้าพเจ้าเชื่อในดวงอาทิตย์แม้ในเวลาที่ไม่มีแสงอาทิตย์ ข้าพเจ้าเชื่อในความรักแม้เวลาที่ข้าพเจ้าไม่สามารถสัมผัสมันได้ ข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าแม้เมื่อพระองค์ทรงเงียบก็ตาม ข้อความที่เขียนบันทึกไว้ในห้องขังนี้นะครับมันทำให้สะท้อนถึงความเชื่อของผู้ที่บันทึกหรือเขียนข้อความนี้ว่าเขามีความเชื่อที่หนักแน่นและมั่นคงแม้ท่ามกลางสถานการณ์ที่มืดมิดนะครับแต่เขายังมีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าแม้ท่ามกลางความเงียบสงบนะครับที่ดูเหมือนว่า พระเจ้าไม่ได้ทำ สิ่งต่างๆรอบตัวเขาอย่างที่เขาคาดหวังแต่สิ่งนั้นไม่ได้ทำให้เขาสั่นคลอนความเชื่อเขายังคงเชื่อมั่นว่าพระเจ้ายังทรงทำงานของพระองค์อยู่พี่น้องผมอยากหนุนน้ำใจท่านนะครับท่ามกลางสถานการณ์นี้พระเจ้าทรงทำงานของพระองค์พระองค์ไม่เคยลาพักร้อนพระองค์ไม่เคยต้องกักตัวแต่พระองค์ยังทรงทำพระราชกิจของพระองค์ในสถานการณ์เช่นนี้พระองค์เฝ้ามองดู คนของพระเจ้าและพระองค์พร้อมที่จะยกชูเขาขึ้นในเวลาและวาระของพระองค์ดังนั้นในเช้านี้เราจะมีโอกาสได้มาดูถึงชีวิตของคนแบบไหนที่แปลเปลี่ยนเพศภัยจนกลายเป็นพระพรครับนั่นคือชีวิตของนางรูธนั่นเองเธอเป็นหญิงแห่งพระสัญญาของพระเจ้าเธอเป็นหญิงต่างชาติที่ต่ำต้อยเธอเป็นคนที่ดูเหมือนไร้ค่าในสายตาคนทั่วไปแต่ในสายพระเนตรพระเจ้านี่คือเวลาที่พระองค์จะทรงทำให้ดินขึ้นมาเป็นดาวพระองค์จะทรงทำให้ก้อนหินที่ดูขรุขระกลายเป็นเพชรที่สวยงามนี่คือเวลาแห่งการเจียระไนหัวใจของเธอคนเช่นนี้ที่พระเจ้าทรงโปรดหยิบฉวยมาใช้ในเวลาของพระองค์อัศจรรย์ยิ่งนักครับหลังจากนั้นไม่นานเพื่อผ่านพ้นเวลา แห่งความยากลำบากไปนั้นพระเจ้าได้นำหญิงคนนี้ ให้มาพบกับบุคคลที่ยอดเยี่ยมและในที่สุดเธอเองนั้นก็ได้กลายเป็นคนแห่งพระสัญญาของพระเจ้าและกลายเป็นต้นตระกูลของพระเมสสิยานะครับคือองค์พระ Jesus คริสต์นั่นเอง เราจะมีโอกาสได้มาดูถึงความเชื่อของรูธ รูธเชื่อแบบไหนพี่น้องที่รักประเด็นในวันนี้คือเมื่อเพศภัยเกิดขึ้นนั้นพระเจ้ามองหาคนที่มีความเชื่อในพระองค์ พี่น้องทั้งๆที่จริงๆแล้วนาโอมีเป็นหญิงชาวยิวที่มีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ที่มีความเชื่อในพระยาเวแต่เธอเองนั้นกลับกลายเป็นคนที่ละทิ้งพระยาเวด้วยความขมขื่นใจเมื่อเธอออกจากแผ่นดินพระสัญญาหรือเมื่อกลับมานั้นเธอพบการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครับเธอสูญเสียสามีเธอสูญเสียลูกชายแล้วก็บัดนี้เธอได้มาพร้อมลูกสะใภ้สองคนที่มีชื่อว่าโอปลากับรูธโอปลาเป็นพี่สะใภ้ส่วนรูธเป็นน้องสะใภ้แล้วก็แม่สามีก็คือนาโอมีสามคนนี้เดินทางกลับมาในดินแดนพระสัญญาของพระเจ้าระหว่างทางเราได้เห็นบทสนทนาที่เกิดขึ้นเมื่อนางนาโอมีเองนั้นได้เริ่มต้นบทสนทนาของเธอ ด้วยใจขมขื่นก็พูดออกมาด้วยความขมขื่น เธอพูดความขมขื่นออกมาว่าโอ้นี่ในเมื่อเราสูญเสียทุกอย่างแล้วและหากว่าเธอ ซึ่งเป็นลูกสะใภ้นั้นจะรอให้ตัวนาโอมีมีลูกชายเพื่อจะกลายเป็นสามีของเธออีกทีนึงมันคงเป็นไปได้ยากเหลือเกินด้วยเหตุผลนี้นาโอมีจึงสรรหาเหตุผลต่างๆมากมายเพื่อที่จะผลักดันลูกสะใภ้ทั้งสองนั้นให้กลับไปยังโมอับกลับไปยังดินแดนที่เคยนมัสการพระเหล่านั้นซึ่งไม่ใช่เป็นพระยาเวห์พระเจ้าสูงสุดพี่น้องที่รักด้วยความขมขื่นของนาโอมีนั้นเธอกลับไม่ได้มองเห็นพระสัญญาของพระเจ้าว่ามีคุณค่าเธอกลับไม่ได้มองเห็นพระสัญญาของพระองค์ว่าจะสามารถกอบกู้ชีวิตของเธอกลับมาได้และจิตใจที่เช่นนี้นั้นก็พยายามทำให้บุตรสะใภ้สองคนที่สมควรจะได้รับพระพรจากพระเจ้าการผ่านการติดตามของเธอนั้น กลับกลายเป็นเธอต้องพยายามผลักดันให้เขาหลงหายทั้งๆที่ยังไม่ได้มีความเชื่อที่เข้มแข็งในพระเจ้า น่าเสียดายไหมครับว่าเมื่อคนที่มีจิตใจขมขื่นนั้นก็ทำให้ชีวิตของคนอื่นไม่ได้รับพระพรไปด้วย ด้วยถ้อยคำเช่นนี้ทำให้นาโอมีสื่อสารบอกกับลูกสะใภ้ทั้งสองจนเป็นเหตุทำให้โอปลา ลูกสะใภ้ซึ่งเป็นคนโตนั้นท้อใจครับแล้วก็ตัดสินใจกลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนของเธอกลับไปยังดินแดนโมอับน่าเสียดายที่โอปลานั้นสมควรจะได้รับพระพรด้วยจริงๆแต่ในเมื่อเธอเองถูกฟังและบั่นทอนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายโอปลาตัดสินใจละทิ้งเส้นทางนั้นเมื่อเธอกลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนของเธอพี่น้องจินตนาการดูสิครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ โอปลาจะมีพงพันธุ์ลูกหลานกี่คน และคนเหล่านี้จะไม่มีโอกาสได้สัมผัสพระคุณความรักของพระเจ้าอีกแล้ว นับกี่พันกี่หมื่นกี่แสนคนตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้น่าเสียดาย ที่เธอเองนั้นถูกตัดขาดออกจากพงพันธุ์แห่งความเชื่อเพราะแม่สามีนะครับที่มีใจที่ขมขื่นกับพระเจ้าแต่ว่าเราได้เห็นอีกคนหนึ่ง ก็คือนางรูธผู้หญิงที่ยืนยันที่จะเดินติดตามแม่สามี จริงๆแล้ว รูธมองทะลุนาโอมีไปถึงพระยาเวห์เธอรู้ว่าแม่สามีของเธอก็มีความขมขื่นและจิตใจนั้นก็อ่อนละอาเหลือเกินแต่เธอพบว่าท่ามกลางสถานการณ์เภทภัยท่ามกลางจิตใจที่อ่อนละอานั้นยังมีพระเจ้าที่ทรงแสนดียังมีพระเจ้าผู้ทรงนำชีวิตยังมีพระเจ้าสูงสุดอยู่ในชีวิตของนาโอมีและนี่คือหัวใจและเป็นต้นเหตุที่ทำให้นางรูธนั้นไม่ยอมละทิ้งแม่สามีและพร้อมที่จะกลับไปยังดินแดนพระสัญญาเพื่อเธอเองนั้นจะมีโอกาสได้ติดตามพระยาเวห์ผ่านชีวิตของนาโอมีแม้นาโอมีจะอ่อนแอ แต่รูธมีความเชื่อที่มั่นคงเธอมีความเชื่อที่ไม่ได้เชื่อในตัวนาโอมีแต่เธอเชื่อในพระยาเวห์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพี่น้องสถานการณ์วันนี้ เรียกร้องให้เราต้องมองทะลุไปถึงพระเจ้า เพราะว่าชั้นบรรยากาศมันหนาทึบเหลือเกินเราไม่ได้เชื่อมั่นในรัฐบาลหรือในระบบของโลกนี้เท่านั้นแม้ว่าเขาพยายามทำอย่างดีนะครับเรามองทะลุไม่ได้เชื่อมั่นเพียงแค่ตัวบุคคลที่อยู่รอบๆตัวของเราไม่มีใครสามารถยืนยันความปลอดภัยให้กับเราได้แต่เรารู้ว่าพระยาเวห์เท่านั้นผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดทรงควบคุมสถานการณ์ทุกสิ่งเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีพระประสงค์ที่แน่ชัดมาสู่ชีวิตของเราดังนั้นเองความเชื่อมั่นเช่นนี้จะสำแดงคุณภาพความเชื่อออกมาในช่วงเวลาที่คับขันและเภทภัยที่บีบรัด ผมหวังว่าสถานการณ์อาจจะยังไม่ได้ดีขึ้นณเวลาสั้นๆนี้นะครับ แต่คุณภาพความเชื่อของท่านจะต้องเปล่งประกายมากขึ้นเรื่อยๆมีคนพูดว่าเมื่อจุดไฟเมื่อจุด เทียนนะเปลวไฟที่มันเปล่งประกายนั้นมันจะยิ่งส่องสว่างเมื่อความมืดนั้นมืดทึบมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งมืดเท่าไหร่ความสว่างก็จะยิ่งเจิดจรัสมากขึ้นเช่นเดียวกันช่วงเวลาเช่นนี้รูธได้จุดความเชื่อของเธอขึ้นมาและด้วยความเชื่อของรูธนั้นเราได้เห็นว่าเป็นคุณภาพความเชื่อที่เข้มแข็งมั่นคงจึงสามารถนำการกอบกู้นำให้เพศภัยนั้นกลายเป็นพระพรในระยะต่อไปพี่น้องความเชื่อแบบไหนครับที่เราควรจะจุดขึ้นในช่วงเวลาเพศภัยเช่นนี้ผมหนุนน้ำใจท่านนะครับนี่คือเวลาที่เราต้องแสดงคุณภาพความเชื่อออกมาจากภายในครับและเพื่อพระเจ้าเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรมองดูพระองค์จะเลือกสรรคนอย่างเช่นท่านในการที่จะเปลี่ยนแปลงเพศภัยให้กลายเป็นพระพรผู้คนรอบตัวท่านจะได้รับพระพรเช่นเดียวกันพี่น้องมีสิ่งเดียวที่ดึงดูดให้พระเจ้าร่วมงานกับเราคือความเชื่อครับ ด้วยความเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เพราะเราเชื่อความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจึงถูกดึงดูดลงมายังโลกใบนี้และพระเจ้าก็ทำสิ่งอัศจรรย์ท่ามกลางคนที่มีความเชื่อฉะนั้นเชื่ออย่างไรเชื่อแบบรูธอย่างไรมาดูด้วยกันนะครับประการแรกสิ่งที่รูธเชื่อนะครับ การเปลี่ยนเพศภัยให้เป็นพระพรนั้นความเชื่อสิ่งแรกที่รูธได้มีความเชื่อที่แสดงคุณภาพนั้นออกมาคือประเด็นที่หนึ่งคือเชื่ออย่างไม่มีเงื่อนไขนะฮะ เราได้เห็นข้อสิบ สิบสองถึงสิบห้าได้บันทึกว่านาโอมีอธิบายเหตุผลมากมายขอร้องให้เธอกลับไปขอร้องให้เธอกลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนไม่มีสิ่งดีใดๆเลยที่จะติดตามนาโอมีกลับไปยังเยไปกลับไปยังนาไปยังเบธเลเฮม นาโอมีขมขื่นและพยายามพูดถึงแง่ลบแง่ร้ายตลอดเวลาจนทำให้สุดท้ายลูกสะใภ้คนหนึ่งคือโอปรานั้นต้องท้อใจละทิ้งพี่น้องที่รักระมัดระวังครับ Christain ไม่ใช่คนที่ใช้เหตุผลมนุษย์มากลบความจริง แห่งพระวจนะของพระเจ้าในเวลานี้เราเห็นเหตุผลของนางนาโอมีที่สร้างขึ้นมามากมายเพื่อเธอเองนั้นจะพยายามผลักดันให้ลูกสะใภ้นั้นกลับไปยังโมอับนะฮะแต่แม้เธอชักแม่น้ำตั้งห้า แต่ว่าไม่สามารถเขย่าความเชื่อของรูธได้เลยเพราะว่าความเชื่อของรูธนั้นมองตรงไปที่ตรรกะความจริงคือมีพระยาเวห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพี่น้องที่รักพระของคนโมอับนั้นไม่ได้มีลักษณะเช่นนี้แต่นาโอมีมีพระยาเวห์ผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดแล้วเหตุใดเธอจึงเป็นเช่นนั้นรูธไม่ได้เชื่อถือในคำพูดของนาโอมีที่จะผลักดันให้เธอออกไปจากพระสัญญาของพระเจ้า แต่รูธมองทะลุไปถึงพระยาเวห์ผู้ทรงมีพระลักษณะที่ยิ่งใหญ่สูงสุดและมีความครบถ้วนบริบูรณ์ด้วยเหตุผลนี้เราจึงพบว่านางรูธนั้นมีจิตใจที่มีความเชื่ออย่างไม่มีเงื่อนไขเธอไม่ได้เอาเงื่อนไขความเชื่อไปผูกไว้กับสถานการณ์รอบๆตัวเหมือนอย่างที่นาโอมีพยายามยกขึ้นมาเธอไม่ได้เอาความเชื่อของเธอไปผูกไว้กับถ้อยคำของมนุษย์หรือคำพูดในแง่ลบของนาโอมีที่ทำให้จิตใจของเธอบั่นทอนพี่น้องผมหนุนน้ำใจนะครับนี่คือเวลาที่เราจะต้องมีความเชื่อแบบไม่มีเงื่อนไขกับพระเจ้า อย่ามีเงื่อนไขว่าให้มีสิ่งนั้นก่อนแล้วข้าพเจ้าจึงจะเชื่อพระองค์โอ้พระเจ้าถ้าพระเจ้าเป็นความจริงก็ขอให้ดินแดนที่ข้าพเจ้าจะเดินไปข้างหน้านั้นอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาโอ้พระเจ้าพระองค์จะต้องจัดสรรสิ่งนี้ต้องเตรียมสิ่งนั้นพี่น้องที่รักยังมีคนมากมายที่พยายามสร้างเงื่อนไขเพื่อทำให้เราสามารถที่จะบอกว่าถ้าพระองค์ทำสิ่งนี้ก่อนเราจึงจะเชื่อวางใจในพระองค์ความเชื่อเช่นนั้นไม่ใช่เป็นความเชื่อที่พระเจ้าพอพระทัยครับแม้วันนี้ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นแต่รูธก็ยืนยันที่จะเชื่อในพระองค์ความเชื่อเช่นนี้ดึงดูดพระเจ้าให้พระองค์ต้องลงไปแล้วก็ประทับอยู่ใกล้ๆรูธและนำชีวิตของรูธคนเช่นนี้แหละครับที่พระเจ้าจะกระทำสิ่งยิ่งใหญ่ท่ามกลางพวกเขาพี่น้องในท่ามกลางเวลาโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นอาจจะมีผู้คนเจ็บป่วยล้มหายตายจากบ้างอาจจะมีสถานการณ์รอบตัวที่ตกต่ำลงเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ผมหนุนน้ำใจท่านนะครับความเชื่อของท่านอยู่เหนือสถานการณ์เหล่านั้นไม่เพียงเท่านั้นเราได้พบว่าภายใต้ความเชื่อที่ไม่มีเงื่อนไขนั้นเราได้พบว่ากอไก่ครับเป็นความเชื่อที่ไม่ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์พี่น้องที่รักเราได้เห็นสิ่งที่นาโอมียกขึ้นมาว่าโอ้รูธถ้าจะติดตามไปนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะติดตามพระยาเวห์หรือติดตามนางกลับไปยังแผ่นดินของพระเจ้าเธอพูดว่าจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อสามีก็ตายไปแล้วเธอก็ไม่สามารถผลิตลูกชายเพื่อให้เป็นสามีของรูธหรือโอปราได้อีกดูสิ่งที่เธอพูดสิครับเธอได้พยายามที่จะเอาผลประโยชน์มาล่อเพื่อจะตามหรือไม่ตามพระเจ้าพี่น้องที่รักไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ใหญ่ใหญ่โตหรือเล็กน้อยแค่ใดก็ตามไม่มีผลต่อใจของเราเพราะการติดตามพระเจ้าไม่ใช่เป็นเรื่องของผลประโยชน์แม้เราไม่ได้ประโยชน์หรือพระพรใดๆแต่พระเจ้าก็สมควรที่เราจะนมัสการและติดตามพระองค์ครับถ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดและพระเจ้ารักเราตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเราพี่น้องที่รักยิ่งครับแม้ไม่มีผลประโยชน์ใดๆแม้ไม่ได้มีการหยิบยื่นการอวยพรใดๆเราก็ยังติดตัดสินใจติดตามพระองค์พี่น้องใจที่มีความเชื่อไม่ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ใดๆพระเจ้าพอพระทัยในความเชื่อเช่นนี้จิตใจของรูธนั้นเธอมองเห็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ว่าพระองค์สมควรที่เราจะสรรเสริญพระองค์สมควรที่เราจะนบนอบและยอมจำนนต่อพระองค์พี่น้องที่รักที่จิตใจเช่นนี้แหละครับเป็นจิตใจที่มีความเชื่ออย่างไม่มีเงื่อนไขไม่มีผลประโยชน์เคลือบแฝงมัทธิวสิบหกข้อยี่สิบหกบอกว่าถ้าผู้ใดได้สิ่งของทั้งสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตนผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไรผู้นั้นจะนำเอาอะไรไปแลกกับชีวิตของตนคืนมาได้พี่น้องเห็นไหมครับต่อให้ได้ของทั้งโลกแต่ถ้าปราศจากพระองค์ทุกอย่างก็สูญเปล่าแต่ท่านลองคิดตรรกะกลับกันไหมครับว่าแม้เราไม่มีสิ่งใดในโลกแต่ถ้าเราได้พระเจ้าเราก็ได้ทุกสิ่งครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้ามาท้าทายหนุนน้ำใจเรานะครับในเช้านี้เพื่อเราจะไม่แขวนความเชื่อของเรานะครับที่ไม่มีเงื่อนไขเอาไว้เพียงแค่บนผลประโยชน์เท่านั้นหรือหรือขอไข่ครับเชื่อโดยไม่ขึ้นอยู่กับผู้อื่นโดยไม่ขึ้นอยู่กับคนอื่น การเชื่อแบบไม่มีเงื่อนไขนั้นไม่ได้เพียงแค่หนึ่งกอไก่แขวนไว้บนพื้นฐานของผลประโยชน์ขอไข่ครับเชื่อโดยไม่ขึ้นอยู่กับผู้อื่น ข้อสิบห้าบอกว่านาโอมีจึงพูดว่าดูสิพี่สะใภ้ของเจ้ากลับไปหาชนชาติเขาและหาพระของเขาแล้วจงกลับตามพี่สะใภ้ของเจ้าเถิด โอ้โหพี่น้องที่รักดูสิ่งที่นาโอมีทำสิครับนอกจากตัวเองผลักให้ลูกสะใภ้คือรูธนั้นพยายามหลงหายทิ้งพระยาเวอีกทั้งยังยกคำพยานชีวิตของโอปราด้วยว่าดูโอปราสิเขาทิ้งพระเจ้าไปแล้วแล้วเธอยังจะยืนยันอยู่ทำไมพี่น้องที่รักนาโอมีทำให้คนหลงหายไปคนหนึ่งแล้วก็ยังชวนรูธให้หลงต่อไปด้วยนี่คือวิธีการของมารที่พยายามใช้เล่ห์กลที่แยบยลของมันนะครับพยายามที่จะแอบอิงสร้างกระแสเพื่อให้มนุษย์นั้น ละทิ้งพระเจ้าไป พี่น้องที่รักมันได้สร้างค่านิยมความคิดที่ทำให้คนที่ไม่มีพระเจ้าได้รับการยอมรับจนทำให้บางที Christain เฝ้าแอบมองดูแล้วอิจฉาคนที่ยังไม่เชื่อว่าทำไมเขาได้รับการยอมรับทำไมคนในโลกนี้ต่างก็ชื่นชมคนเหล่านี้แต่คนที่เดินติดตามพระเจ้ากลับดูเหมือนว่าไม่ได้พบการชื่นชมหรือการยอมรับใดๆพี่น้องที่รักมารมันรู้ดีและมันก็เข้ามาเขย่าความคิดของคนพี่น้องระมัดระวังใจของท่านนะครับพระคัมภีร์บอกว่า คนทางซ้ายอาจจะล้มลงพันคนคนทางขวาของท่านอาจจะล้มลงหมื่นคนแต่ขอให้ท่านดำเนินกับพระเจ้าอย่างยืนหยัดมั่นคงพี่น้องนี่คือสิ่งที่เป็นหัวใจของรูธครับรูธไม่ได้เอาชีวิตของเธอแขวนไว้กับคนรอบๆตัวพี่น้องขอผมขอหนุนใจท่าน ขอให้พระเจ้าเป็นผู้ชมหลักในชีวิตของท่าน แม้ว่าไม่มีผู้ใดตบมือให้กับท่านแต่เพียงแค่พระเจ้ายืนขึ้นปรบมือเสียงนั้นก็ดังก้องเพียงพอแล้ว ดังนั้นเองฝูงชนจำนวนมากไม่ได้เป็นตัวยืนยันถึงความถูกต้องเสมอไปพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ได้ชี้ให้เราเห็นว่ามารซาตานนั้นเก่งกาจเหลือเกินในการล่อลวงทำให้คนล้มลงนะครับด้วยการสร้างกระแสต่างๆพี่น้องเมื่อเวลาแห่งความเพศภัยแบบนี้เกิดขึ้นระมัดระวังใจของท่านนะครับบางทีเมื่อเราเปิดหูของเราฟังความคิดในแง่ลบผู้คนนั้นคนนี้พูดบางทีบั่นทอนและทำให้เราเองนั้นขาดกำลังใจบางคนท้อใจบางคนหมดความหวังใจในพระเจ้าน่าเสียดายพี่น้องที่รักยิ่งครับ มารซาตานมันเก่ง มันรู้ว่าท่านเป็นอย่างไรพระคัมภีร์บอกว่ามันไปไปมามาในแผ่นดินโลกนี้มันรู้จักมนุษย์ครับฉะนั้นมันรู้ว่าบางคนที่เป็นคนที่เป็นดาราเจ้าอารมณ์มันก็จะวิ่งเข้าไปทางอารมณ์ความรู้สึกบางคนอ่อนแอในด้านด้านเพศนะครับฮอร์โมนมีปัญหามันก็เข้าไปล่อลวงเรื่องนั้นบางคนอ่อนแอด้านการเงินมันก็ไปเขย่าการเงินทำให้เขาถูกบั่นทอน บางคนมีความเย่อหยิ่งมันก็ไปยุแย่ให้ท่านเย่อหยิ่งขึ้นมาพี่น้องซึ่งสิ่งเหล่านี้เราก็ได้เห็นว่ามารซาตานทำมาโดยตลอดผมหนุนน้ำใจท่านระมัดระวังท่าทีของท่านนะครับ ดูเสียงโนอาห์สิครับในปฐมกาลตั้งแต่บทที่หกเป็นต้นไปนั้นโนอาห์ยืนหยัดที่จะเดินกับพระเจ้าแม้ผู้คนในเวลานั้นหัวเราะเยาะเขาโอ้พระเจ้าบัญชาให้โนอาห์นั้นขนไม้ขึ้นไปบนภูเขาต่อนาวาบนภูเขาเพราะว่าวันหนึ่งจะมาถึงแน่เมื่อเพศภัยที่ยิ่งใหญ่น้ำจะท่วมโลกทุกวันโนอาห์แบก เอา ไม้ขึ้นไปบนภูเขาทุกวันเดินผ่านผู้คนหัวเราะเยาะโยนก้อนหินขว้างนะครับต่างก็แสดงท่าทีแห่งการบั่นทอนโนอาห์เขาทำอย่างนั้นวันแล้ววันเล่าต่อเรืออย่างสัตย์ซื่อพี่น้องดูสิครับเมื่อวันเพศภัยมาถึงนั้นพระเจ้าได้ให้โนอาห์เป็นพระพร ผู้คนเหล่านั้นจมอยู่ใต้บาดาลแต่พระเจ้ายกชูชีวิตของเขาขึ้นผมหนุนน้ำใจท่านครับนี่คือศตวรรษที่ยี่สิบแล้วเรากำลังเผชิญหน้ากับเพศภัยที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในชั่วชีวิตนี้หากเราเป็นคนที่ถูกเขย่าหวั่นไหวพี่น้องที่รักเราจะไม่สามารถเปลี่ยนเพศภัยให้กลายเป็นพรได้ขอให้ท่านมั่นคงหนักแน่นเดินฝ่าช่วงเวลาที่ยากลำบากท่ามกลางผู้คนที่อาจจะมีถ้อยคำมีวิถีความคิดวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปอย่าหวั่นไหวครับรักษาใจมั่นคงกับพระเจ้าไม่เพียงเท่านั้นประการที่สอง คือเชื่ออย่างมั่นคง ไม่ใช่เพียงแค่เชื่ออย่างไม่มีเงื่อนไขแต่ประการที่สองคือมีความมั่นคงในความเชื่อ ข้อสิบหกบอกว่ารูธตอบว่าขอแม่อย่าวิงวอนให้ฉันจากแม่หรือเลิกติดตามแม่ไปเลย รูธแสดงคำถ้อยชัดถ้อยชัดคำบอกพอได้แล้ว ไม่ต้องมาหว่านล้อมแล้ว โอปราหลงหายไปคนหนึ่งแล้วไม่ต้องมาหว่านล้อมฉันเพราะฉันมั่นคงที่จะตามพระยาเวห์กลับไปยังดินแดนแห่งพระสัญญาของพระเจ้านี่คือเวลาที่เราจะเดินตามเส้นทางที่จะกลับไปสู่แผนการยิ่งใหญ่ของพระองค์พี่น้องที่รักทางของพระองค์นั้นแคบ ไม่ใช่เป็นทางกว้าง ทางของพระองค์นั้น ไม่ใช่เป็นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่เส้นทางนั้นจะนำมาซึ่งชีวิตนิรันดร์ครับเป็นทางแห่งความจริงเป็นชีวิตไม่มีใครที่จะกลับไปถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางนี้เท่านั้น ดังนั้นเองสำหรับ รูธแล้วนั้นไม่ว่าจะเป็นหรือตายเธอจะเดินตามเส้นทางนี้กลับไปเพื่อเธอรู้ว่าเส้นทางนั้นจะนำไปสู่ชีวิตนิรันดร์จะนำไปสู่พระพรที่อย่างยั่งยืนพี่น้องที่รักอย่าเพียงแค่เลือกทางที่สบายอย่าเพียงแค่เลือกทางที่สะดวกเพราะว่านั่นอาจจะไม่ใช่คำตอบที่เที่ยงแท้รูธมั่นคงในการติดตามพระเจ้าเธอหนักแน่นเธอแข็งแกร่งเป็นเหมือนกับ เสาหลักที่ปักไว้บนศิลาครับไม่ใช่ไม้ท่อนบางๆที่ปักเอาไว้บน เลนตมที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา สองพงศษัตริย์บทที่สองนั้น พระเจ้าอยากให้เราเป็นมีท่าทีแบบเดียวกับเอลีชาพี่น้องเอลีชานั้นเมื่อวันหนึ่งเอลียาสัญญาว่าการเจิมเป็นสองเท่าจะเกิดขึ้นเมื่อเอลีชาติดตามเอลีชาติดตามเอลียาอย่างมั่นคงครับตาของเขาไม่กระพริบเฝ้ามองดูว่าเมื่อไหร่พระอาจารย์จะทิ้งเสื้อคลุมนั้นและการเจิมจะเกิดขึ้นเป็นสองเท่าในชีวิตของเขาเขาไม่ยอมเปลี่ยนไม่เคยเปลี่ยนเส้นทางพี่น้องที่รัก ตลอดระยะเวลาเกือบสามสิบปี นะครับเป็นศิษยาภิบาลในคริสตจักรมายี่สิบกว่าปีนั้นผมไม่เคยคิดจะเปลี่ยนเส้นทาง แม้ดูเหมือนว่าอาจจะมีสิ่งที่ ดูสะดวกสบายกว่าหยิบยื่นมาเพื่อให้เราออกจากเส้นทางนี้ มีหลายครั้งที่มีข้อเสนอที่น่าสนใจแต่ผมรู้ว่านี่คือทางแห่งความจริงเป็นทางแห่งชีวิตไม่มีทางอื่นอีกแล้วนอกจากมาทางพระองค์ ดังนั้นเองรูธมีใจเช่นนี้ครับไม่แปลกเลยใช่ไหมครับว่าทำไมรูธจึงเติบโตจำเริญมีความมั่นคงเพราะความเชื่อเช่นนี้เป็นความเชื่อที่หนักแน่นเป็นความเชื่อที่เปล่งประกายสำแดงคุณภาพความเชื่อเราจึงไม่แปลกใจเลยว่าเพศภัยมันจะแปลเปลี่ยนเป็นพระพรพี่น้องอดทนด้วยกันครับรักษาเส้นทางนี้เอาไว้ มองไปข้างหน้าตาของท่านโฟกัสมองดูพระเจ้าอย่าพลามัวพี่น้องที่รัก เมื่อเราแสวงหาพระเจ้าโฟกัสที่พระองค์ครับ หลายท่านที่นี่ก็เคยถ่ายภาพใช่ไหมครับหน้าชัดหลังเบลอ หน้าเบลอหลังชัดพี่น้องที่รักถ้าโฟกัสผิดระมัดระวังนะครับว่าพระเจ้า อาจจะเบลอแต่ปัญหาอาจจะชัดขึ้น แต่ถ้าท่านโฟกัสดีๆท่านจะพบว่าพระเจ้านั้นชัดเจนและปัญหามันจะเบลอเองครับขอพระเจ้าเมตตาให้เรามีใจที่หนักแน่นกับพระองค์ไม่เพียงเท่านั้นประการที่สามครับ ความเชื่อประการที่สามที่เป็นความเชื่อที่ทำให้พระเจ้าเปลี่ยนเพศไปให้กลายเป็นพรได้ก็คือเป็นความเชื่อที่ครบบริบูรณ์ ดังนั้นข้อสิบหกถึงสิบแปดได้บรรยายถึงความเชื่อที่ครบบริบูรณ์ว่ารู้แสดงความเชื่อแบบไม่มีเงื่อนไขมั่นคงและครบบริบูรณ์แม่ไปไหนฉันไปด้วยอาศัยที่ไหนก็อาศัยที่นั่นญาติแม่เป็นญาติฉันพระเจ้าของแม่จะเป็นพระเจ้าของฉันแม่ตายที่ไหนฉันจะตายที่นั่นฝังฉันไว้ที่นั่นด้วย พี่น้องที่รักในคนในยุคสมัยนั้นการเป็นอยู่และการตายนั้นถือเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตอย่างครบบริบูรณ์นะครับการใช้ชีวิต ก็ตั้งแต่เกิดเป็นอยู่นะครับญาติมิตรรอบๆตัวนั้นคือความสัมพันธ์การดำเนินชีวิตของรูธนั้นรูธบอกว่าหากพระเจ้าดำรงอยู่กับนาโอมีอย่างไรแม้กระทั่งความตายเธอก็ยืนยันที่จะให้พระเจ้านั้นนำเธอจนกระทั่งถึงเวลาสุดท้ายของชีวิตพี่น้องความเชื่อเช่นนี้เป็นความเชื่อที่ครบบริบูรณ์ครับ ไม่ใช่เชื่อเฉพาะบางช่วงเอาเฉพาะบางตอนนะครับเอาแบบที่เราชอบเท่านั้นแต่ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรรูธบอกว่าจะขอยืนยันที่จะเชื่อพระเจ้าอย่างครบบริบูรณ์พี่น้องเธอเชื่ออย่างครบบริบูรณ์ด้านใดบ้าง สามจุดหนึ่ง ครับ ก็คือเชื่ออย่างครบบริบูรณ์ในด้านเนื้อหา ในด้านเนื้อหาครับ หมายความว่า ไม่ว่า จะเกี่ยวข้องกับ ด้านพื้นพื้นที่ใดในชีวิตของเธอเธอยินดีที่จะเชื่อพระเจ้าอย่างครบบริบูรณ์พี่น้องที่รักเมื่อเราเดินกับพระเจ้าอย่าเอาเฉพาะบางเรื่องที่เราชอบ เอาเฉพาะบางเรื่องที่เราสะดวกใจพี่น้องหลายคนชอบเรื่องพระพร นะชอบฟังเรื่องของการอวยพรความมั่งคั่งโอ้ชอบฟังเกี่ยวกับเรื่องเอ่อของความรักการที่พระเจ้าอวยพรด้านนั้นด้านนี้แต่เราต้องเรียนรู้การพิพากษาของพระเจ้าเราต้องเรียนรู้พระเจ้าผู้ทรงยุติธรรมและเที่ยงตรงเราต้องรู้จักพระเจ้าพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่ จริงจังกับการพิพากษาและจัดการกับความอสัตย์อธรรมเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการถวายและการให้เราเรียนรู้การรับใช้พระเจ้าไม่ใช่เพียงแค่รอให้พระเจ้ามารับใช้เราพี่น้องรู้ไหมว่างานของพระเจ้าต้องการคนที่ตั้งใจเดินกับพระองค์อย่างครบบริบูรณ์ในเวลานี้รูธจริงใจที่จะเดินกับพระเจ้าอย่างครบบริบูรณ์พี่น้องที่รักมารพยายามลากคนให้หลุดออกจาก ขอบคริสตจักรไปด้วยวิธีการหลากหลายระมัดระวังให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะรู้ว่าท่าน อ่อนแอเรื่องใดมันก็จะเข้ามาในเรื่องนั้นฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาเมื่อเราเชื่อพระเจ้าพี่น้องหนุนน้ำใจท่านให้เรียนพระคัมภีร์ให้ครบครับ ถ้าถ้ามีเรื่องใดที่เรายังไม่ได้ถูกสอนพี่น้องช่วยกรุณาไปบอกพี่เลี้ยงของเราว่าช่วยสอนพระคัมภีร์เรื่องนี้หน่อยเรายังขาดความเข้าใจในบางด้านนะครับโอ้ด้านความสัมพันธ์เราอ่อนแอโอ้ด้านใดที่ท่านอ่อนแอไปเรียนพระวจนะของพระเจ้าเพื่อจะพระวจนะของพระเจ้าจะปกป้องเราอย่างครบบริบูรณ์ฉะนั้นรูธตั้งใจครับตั้งแต่เกิดตั้งแต่ดำเนินชีวิตจนกระทั่งถึงวันตายเธออยากที่จะติดตามพระยาเวห์ พี่น้องท่านอยากจะตามพระเจ้า ในทุกๆพื้นที่ของชีวิตใช่ไหมครับ คนเช่นนี้แหละครับที่จะเปลี่ยนเพศภัยให้กลายเป็นพระพร และก็ไม่เพียงเท่านั้น สามจุดสอง ครับ ครบบริบูรณ์ในด้านกาลเวลา แม่ตายที่ไหนฉันจะตายที่นั่น ขอให้ฉันฝังฉันไว้ที่นั่นด้วยไม่มีอะไรพรากฉันจากแม่นอกจากความตาย พี่น้องจิตใจของรูธนั้นเป็นจิตใจที่รักภักดีอย่างไม่มีเงื่อนไขทางกาลเวลา ผูกพันกับ นางนาโอมีและผูกพันกับพระยาเวห์สูงสุด ไม่มีใครจะพรากเธอไปจากพระเจ้าได้พี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าไม่ว่าซึ่งสูงซึ่งลึก ไม่ว่าจะเป็นเพศภัยปัญหาใดๆก็ตามจะทำให้ท่านขาดจากความรักของพระเจ้าไม่ได้เลยฮีบรูสิบเอ็ดข้อสิบสามบอกว่าคนเหล่านั้นได้ตายในขณะที่เขามีความเชื่ออย่างเต็มขนาดแล้วครับ สองทิโมธีบทที่สี่ข้อหกถึงแปดนะฮะอาจารย์เปาโลได้มาท้าชวนเราบอกว่ากำลังจะตกเป็นเครื่องบูชาอยู่แล้วถึงเวลาที่ข้าพเจ้าจะจากไปข้าพเจ้าได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลังข้าพเจ้าได้แข่งขันจนถึงที่สุดข้าพเจ้าได้รักษาความเชื่อไว้แล้วและต่อจากนี้ไปมงกุฎแห่งความชอบธรรมจะเป็นของข้าพเจ้าและจะไม่ใช่แก่ข้าพเจ้าผู้เดียวแต่จะทรงประทานแก่ทั้งคนทั้งปวงที่ยินดีให้ในการเสด็จมาของพระองค์ พี่น้องที่รักยิ่งครับนี่คือคนที่เป็นตัวอย่างให้กับเราที่ดำเนินชีวิตต่อสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับเมื่อเขาจะจากโลกนี้ไปเขาพูดว่าโอ้พระเจ้าต่อจากนี้ไปมงกุฎแห่งความชอบธรรมเป็นของข้าพเจ้าต่อจากนี้ไปพระพรที่ยั่งยืนเป็นของข้าพเจ้า พี่น้องผมหนุนน้ำใจท่านครับ วันนี้ชีวิตของรูธมาท้าชวนเราให้แสดงคุณภาพความเชื่อในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้ผมรู้ว่าเมื่อมองทะลุกาลเวลาไปนั้น สถานการณ์อาจจะไม่ได้ขยับตัวดีขึ้นทันที อาจจะมีบางช่วงที่เป็นวิกฤตมากกว่านี้ อาจจะมีสถานการณ์ที่ผู้คน อาจจะต้องเจ็บป่วย หรือ ต้องเผชิญหน้ากับความตาย อาจจะมีเศรษฐกิจที่ตกต่ำ จนกระทั่งว่าความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นนั้นบีบคั้นชีวิตของท่านไม่มากก็น้อย นับจากนี้ไป ไม่มีใครสามารถบอกได้ครับ แต่โดยพระหัตถ์ทรงฤทธิ์และโดยความเชื่อของท่าน พระเจ้าจะประทานหนทางพิเศษให้แก่ท่าน และเมื่อท่านตอบสนองพระเจ้าด้วยท่าทีอย่างเช่นรูธที่มีความเชื่อที่หนักแน่นมั่นคงเช่นนี้ พี่น้องดูสิครับ ว่าหลังจากนี้พระพรที่พระเจ้าให้กับท่านนั้นจะยิ่งใหญ่เพียงไร มันจะไม่จบสิ้นเพียงแค่เฉพาะรุ่นของท่าน แต่จะไปยังรุ่นลูกหลานของท่านด้วย ขอพระเจ้าทรงอยู่กับท่านนะครับ ขอให้เช้านี้การเข้าเฝ้าพระเจ้าและเสียงของพระองค์นั้นจะดังก้องอยู่ในใจของท่านเสมอ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ